สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเปิด Facebook Live ที่บ้านกุฎาคารนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าบ้านของกุฎาคาร วันนี้ไม่ได้แจ้งล่วงหน้ากับแฟนรายการ เพราะว่าผมพอดีเเพิ่งคิดเมื่อคืนนี้เอง ว่าวันนี้ผมมีเวลาตอนเช้า แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าที่เขาใหญ่อากาศกำลังดีนะครับ อากาศเมื่อคืนนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด องศาข้างนอกบ้านนะครับ แต่ข้างในบ้านนั้นก็ประมาณสัก ยี่สิบสาม องศาเห็นจะได้ อากาศสบายไม่ต้องเปิดพัดลม ที่บ้านผมนี้ที่นี่นั้นไม่มี air condition แล้วก็มีแต่พัดลมนะครับ ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นสะพานที่เดินเข้าจากที่บ้านเดินจากด้านหน้าเข้ามานะครับ ที่บ้านผมนั้นก็จะเป็นสะพาน สะพานแบบนี้นั้นเเป็นสิ่งที่เรียกว่าอาจจะดูอยู่กลางน้ำ เพราะว่าเวลาอยู่กลางน้ำนั้น เอ่อเรียกว่าจะเย็นสบายนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นั้นเอ่อเรามีช่องไว้ช่องหนึ่ง ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเห็นใกล้ๆนะฮะ จะเป็นช่องไว้ช่องหนึ่ง ช่องนี้เอาไว้สำหรับเอ่อไม่ให้พวกแมลงข้ามมา ส่วนลมนั้นตอนนี้กำลังพัดมาจากทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วเรามีไอ้นี่นะครับ ไว้สำหรับกันขยะ เพราะว่าเวลาเวลามีลมพัดมามันก็จะพัดเข้ามาปิดตรงนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้นั้นก็จะปิดจะปิดด้วยด้วยด้วยการที่เวลาลมพัดมาแล้วพวกขยะก็จะไม่ไหลเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็น้ำจะสะอาดนะฮะ เห็นไหมครับว่าน้ำเราจะสะอาด ขยะต่างๆก็จะเอ่อเรียกว่าลมตอนเย็นนั้นจะพัดขยะออก ตอนเช้านั้นก็จะพัดลมกลับมา ฉะนั้นพวกเศษขยะก็จะไม่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จะไปไหลออกตรง overflow นะครับ เชิญฮะ เดี๋ยวเราจะไปวันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านไปดูเรื่องของผมกำลังจะเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวลองเชิญตามตามผมมาดู บ้านนี้ก็เป็นบ้านที่หลังเดี่ยวละครับ แล้วผมเพิ่งมาสร้างสองหลังข้างๆนี้เพราะว่าตอนหลังมานั้น มีแขกมาเยี่ยมที่บ้านนี้อยู่เรื่อย ปกติแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณสักเก้าสิบเก้า ตารางเมตร ผมสร้างในรัชกาลที่เก้าทุกอย่างก็เลยใช้เป็นเลขเก้านะครับ ส่วนทางด้านประตูนั้นก็เป็นประตูไม้เป็นประตูเก่านะครับเดินมานี่ก็มีสองตัวนี้แหละครับเป็นยามเฝ้าบ้าน นะฮะดำนี่เขาจะนอนตรงนี้เป็นประจำ ดำนั้นมีหน้าที่คือเป็นยามเฝ้าบ้านที่นี่ส่วนแดงนะครับแดงนั้นอยู่ที่นี่นั้น แดงนั้นก็ เป็น คนที่จะนอนใกล้เตียง นะครับเป็นเหมือนกับเป็นยามเฝ้า นะครับเตียงคนนี้เป็นยามเฝ้าเตียง แล้วตรงนี้ก็เป็นประตู ผมนั้นเวลา เวลา เเลี้ยงปลานั้นจะต้องมีกรรมวิธีในการเลี้ยงปลา นะครับอันนี้ก็คืออาหารปลาหนึ่งถัง แล้วก็เวลาที่จะเลี้ยงปลานั้นก็ลองดูนะครับผมจะ นำไม้ เป็นไม้อยู่อันหนึ่ง ไม้อันนี้เอาไว้สำหรับเรียกปลา ถ้าเกิดเราดูนะครับผมจะมี แท่งตรงนี้ไว้เป็นท่อสเตนเลสนะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำไม่อยากให้ขึ้นสนิมก็เลยเป็นสเตนเลสแล้วก็เอาไม้นี่แหละครับตี สักหลายทีเหมือนกันแหละ เอ่อเพราะว่า เอ่อ เวลาเคาะไปอย่างนี้แล้ว ปลาก็จะได้ยิน เพราะว่าบึงเนี่ยก็จะโตพอสมควร ฉะนั้นเวลา ตีไปปั๊บเสียงก็จะกังวานเข้าไปในน้ำ เอ่อ เพราะว่าเสียงของน้ำนั้นสื่อได้ดีกว่าในอากาศหลายเท่าเลยทีเดียวฉะนั้นเคาะไปอย่างนี้แหละครับไปทั่วทั่วทั่วบ่อเลยทีเดียวพอเราตีไปแล้ว เราก็ตีไป นะครับตีไปเสร็จนั้นก็ เราก็จะเอาเอาอาหารปลานี่แหละครับ อาหารปลานี้ก็ เอ่อเป็นอาหารซึ่ง เอ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ เลี้ยงปลาดุก เอ่อ เราเอาวงนี้เป็นแพนะครับ เป็นแพซึ่ง แพนี้นั้น เอ่อเอาไว้สำหรับ ผม เอ่อตอนเย็นๆนะครับก็ทานอาหารที่บนแพนี้ นะฮะทานอาหารบนแพนี้ เอ่อนั่งได้ประมาณสัก เกือบยี่สิบคนมั้งฮะ แล้วก็เป็นกลางคืนนั้นที่นี่ก็เป็นท้องฟ้า เอ่อถือว่า เอ่อได้ เห็นท้องฟ้า เรา นั่งอยู่ที่นี่ทานข้าว แล้วก็นั่งอยู่ที่นี่นั้น เอ่อก็มี สิ่งแวดล้อมอย่างที่พวกเรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับว่าต้นไม้ นะฮะเต็มไปหมดนะครับที่ตอนนี้ที่ปลูกกันขึ้นมา ซึ่งแต่อดีตนั้นต้นไม้ที่นี่ไม่มี ต้นไม้ทุกต้นเลยนะครับที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นั้นเป็นต้นไม้ปลูกใหม่หมดเลย ผมใช้เวลาปลูกมาเมื่อประมาณสัก เอ่อเกือบสิบปีที่แล้ว แล้วก็นั่นก็เป็นบ้านนะครับที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ บ้านกงกลางนั้นเป็นบ้านหลังเก่านะครับ บ้านหลังเก่าคือบ้านกงกลาง แล้วก็ บ้านหลังเก่านั้นน่ะก็มี ที่ผมใช้อยู่นะครับส่วนตัว ก็พอแต่ตอนหลังเนี่ยต้องมาสร้างบ้าน สองหลังนะครับเป็นหลัง ข้างๆขึ้นมานะฮะแล้ว หลังบ้านหลังหนึ่งนั้นก็คือ เอ่อใช้สำหรับ ด้านซ้ายมือของเราที่เราตอนนี้กำลังหันไปเนี่ย ก็เป็นบ้านที่ใช้สำหรับ เรื่องของ การจัดเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับช่วงเลี้ยงปลาดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องบ้าน อันนี้เป็นอาหารนะครับอาหารที่ผมใช้แล้วผมก็จะใช้โยนไปอย่างนี้แหละครับ โยนไปอย่างนี้แล้วเอ่อ นะครับดูครับเดี๋ยวจะมีปลา เอ่อขึ้นมา คราวนี้ น้ำที่นี่นะ ก็ลึก ประมาณสัก หกเมตร นะครับลึกสุดเนี่ยน่าจะประมาณสักแปดเมตร ฉะนั้นก็ เป็น เป็นเอ่อเรียกว่าพื้นที่ที่ มีบ่อน้ำ รู้สึกว่าจะน่าจะเป็นสักแสนคิว น่าจะได้มั้ง นะครับโอ้ไม่ถึงครับหมื่นกว่าคิวขอโทษ น้ำทั้งหมดเนี่ยมีน่าจะประมาณสักหมื่นกว่าคิว ฉะนั้นก็ เมื่อมีน้ำเยอะขนาดนี้ผมก็เลยเลี้ยงปลา นะฮะปลาเริ่มมาแล้วครับปลาเริ่มมาฮุบ ปลาเริ่มมาเริ่มมากิน นะฮะ ก็จะเห็นว่า เอ่อเป็น ปลาที่เลี้ยงมา เอ่อสักสองปีแล้วมั้งฮะ ปลาที่ ตัวใหญ่ทีเดียว ตัวใหญ่สุดนั่นก็คงจะสัก เอ่อ ประมาณเป็นปลาบึกนะฮะปลาบึกตัวใหญ่สุดปลาบึกโตเร็วมาก ตัวนี้น่าจะเป็นร้อยกิโลแล้วมั้ง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกลูกปลา พวกนี้เป็นลูกปลาที่เอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะเลยทีเดียว เอ่อซึ่งก็ เอ่ มีมีจำนวนไม่น้อย จำนวนหลายร้อยตัวนะครับตัวแล้วก็โต ถ้าเกิดเรามาดู เราจะเห็นว่าปลาที่นี่นั้น อออยู่ในน้ำ น้ำที่นี่เป็นน้ำไหลจากที่ในเขา แล้วก็เป็นน้ำที่ สะอาดนะฮะ เป็นน้ำที่ถือว่า มี เอ่อเรียกว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์ทีเดียวไม่ได้ผ่าน ไม่ได้ผ่านบ้านไม่ได้ผ่าน เอ่อเมืองไม่ได้ผ่านอะไรออกมาจากที่ในเขา แล้วในเขาก็ไหลลงมาเป็นลำธาร นะครับไหลผ่านตรงนี้เดิมตรงนี้เป็นบริเวณที่น้ำไหลผ่าน แล้วก็มีน้ำนะครับเข้ามา เอ่อตรงนี้ก็ อย่างที่เมื่อกี้อธิบายให้ทุกท่านได้เห็นแล้วครับว่าแต่เดิมเนี่ยที่นี่เป็นไร่ข้าวโพด แล้วก็เราก็เอ่อเอา เอ่อไร่ข้าวโพดนั้นมาเปลี่ยน โดยการปลูก นะครับเป็น พื้นที่สีเขียวโดยที่เราเอาต้นไม้เป็นต้นไม้ป่าหมดเลย นะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับการที่เรานั้นมี พื้นที่ติดกับอุทยาน ฉะนั้นเราก็เลยปลูกเป็นต้นไม้ป่าเดี๋ยวเราคงจะเห็นนะครับนกเงือกอยู่ในนี้เยอะแยะไปเลย อยู่ในนี้หลายสิบตัวผมคิดว่าน่าจะริมริมร้อยตัวมั้งฮะ เช้าเช้าตอนนี้ไม่ทราบไปไปที่ไหนกันละ อืม เดี๋ยวเรา เอ่อนะครับปลา ปลาตอนนี้ก็ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ อืม เพราะลมแรง นะลมพัดอาหารไปหมด ที่จริงแล้ว ปกติแล้วลมนั่นนะฮะเห็นนะครับเห็นปลา ปลาอยู่ในนี้ก็ผมว่าตัวใหญ่สุดนี่น่าจะสัก สิบกว่ายี่สิบกิโลได้มั้ง นะฮะ แล้ว ปลาเหล่านี้นั้นก็คุ้นเคยกับ สิ่งแวดล้อมที่นี่นะครับเพราะว่า เอ่อ อยู่ที่นี่นั้นก็ ตั้งแต่เกิด นะครับ เอ่อเรา ถ้าทุกคนเห็นนะครับว่าปลา แต่ละตัวนี้ก็จะเป็นปลาพวก ตระกูล <coughs> ตระกูล ไม่มีเกล็ดนั้นมากหน่อย นะครับไม่ว่าจะเป็นเทพาเทโพ สวายเผือก หรืออาจจะเป็นกระโห้นะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นปลาประเภทที่เรียกว่าตัวใหญ่ เป็นปลาพันธุ์ใหญ่ ปลาเหล่านี้ถ้าโตเต็มที่นั้นก็ถือว่าเป็นหลักร้อยกิโลเหมือนกัน นะครับ ปลาบึกนั้นน่าจะเป็นปลาที่ใหญ่สุด นะฮะ ก็ดีครับ สาเหตุที่วันนี้ผม มาทำ เอ่อเรื่องของ เฟซบุ๊ก Live ก็เป็นเพราะว่า อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าการที่เรา เลี้ยงสัตว์ นะครับอย่างกับ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็สัตว์ป่าแถวอยู่แถวเนี้ยเยอะแยะก็มาอาศัยอยู่ที่นี่โดยเฉพาะมีนกป่าที่นี่เยอะมากเลยทีเดียว เอ่อวันนี้ เราคงจะ เอ่ออาจจะสายไปนิดนึงวันนี้ตั้งเก้าโมงกว่าแล้ว นะครับก็ คิดว่า เอ่อจะเห็นนะครับปลาตัวใหญ่ทีเดียวเห็นไหมฮะตัวนี้กำลัง กำลังกำลังขึ้นมากิน เอ่อ ซึ่งซึ่งถ้า เราจะเห็นนะครับว่าปลาที่นี่ก็หลากพันธุ์ หลายชนิด มี แต่ปลาที่กินเก่งมาก เอ่อก็นี่แหละครับที่จะเห็นเนี่ยพวกนี้ ไม่ว่าจะตอนเช้ากลางวันเย็น ก็สามารถที่จะขึ้นมากินอาหารได้ เป็นปลาที่เอ่อ เห็นนะครับว่าเขาเขาเขา มีอาหารเนี่ยก็เขาก็จะขึ้นมากินกันทีเดียว ผมคาดว่าปลาที่เลี้ยงเนี่ยต่อไปเนี่ย คงจะเป็นปลาขนาดใหญ่มาก เอ่ออาจจะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนคิดว่าต่อไปเนี่ยเอ่ออาจจะได้ ตัวที่มีน้ำหนักมากถึงประมาณร้อยกว่ากิโล นะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวลองดูนะฮะลองดู ก็จะเห็นว่า เอ่อแต่ละแต่ละตัวนั้น เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่ามีเท่าไหร่ก็กินหมดเลย นะฮะอาหารเนี่ย สาดไปเท่าไหร่ก็กินเกลี้ยง นะครับเขาเขากินเก่ง เพราะพวกเนี้ยโตเร็ว โตเร็วมากทีเดียว เอ่อ ส่วน เอ่อ ปลาที่นี่นั้นเอ่อก็จะมี ให้กับทางด้านของ คนงานนะคะ มันมีปลาพวกเอ่อตอนนี้มี เอ่อปลานิล นะครับหรือไม่ก็มีปลาช่อน ที่มากับธรรมชาติ เอ่อพวกนี้ก็จะมีปลาตะเพียน อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินั้น ก็ทางคนงาน คนงานเขาก็มาจับไป ไปกินกันที่นี่เราเลี้ยงไก่ เอ่อเลี้ยงเป็ด แล้วก็มี เลี้ยงปลา เอาไว้สำหรับให้คนงานที่นี่ นำไปกินกัน ผมเองก็ ไม่ค่อยกินกินไม่ลง ก็เลยให้แต่ทางเจ้าหน้าที่เขากิน ก็ถือว่าเป็น อะไรที่เราทำ ขึ้นมาอยู่ในนี้แล้วก็ ปลูกเองใช้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นผัก ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปลานะครับพวกนี้นั้นก็ ปลูก เลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ใช้อยู่ในไร่ของเรา เรามีคนงานที่นี่อยู่ประมาณสัก เกือบสิบคน นะฮะทุกคนก็ใช้ สิ่งที่ผลิตได้ นะครับใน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 ไร่ของเรา ไร่ก็ปลูกสิ่งที่เป็นผัก ซึ่งไม่ฉีดยา แล้วก็เป็นผักที่ เอ่อเรียกว่าอาจจะดูเรื่องออร์แกนิกหน่อยนะครับ เอ่อเป็นสิ่งที่ถ้าจะเห็นนะฮะมีกระโห้อยู่ตัวหนึ่งนะกำลังดูด อาหารตัวนั้นก็ใหญ่ละ พวกนี้มาตั้งแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย นะครับตัวเล็กๆกระเปียกกระเปียกเลยทีเดียว เอ่อเรา ตอนนี้ลมพัดมานะฮะ เอ่อ ซึ่งก็จะเห็นแล้วครับว่า ผมนั้น มาที่นี่ตอนนี้มาเพื่อที่จะมาเขียนหนังสือ เอ่อแล้วก็ใช้เวลา เอ่อที่นี่เสาร์อาทิตย์ เอ่อจะมาเขียนหนังสือแล้วก็ช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆเนี่ยแหละครับผมก็จะใช้เวลา อยู่กับการ เลี้ยงปลา เลี้ยงอะไรต่ออะไรพวกนี้แหละครับ ซึ่ง สาเหตุที่ชอบเลี้ยงปลาก็เพราะว่า มีความสุขดีเห็นเขากินอาหารเขาเติบโต แล้วเห็นเขา เอ่ออยู่ในที่ที่เขา พัฒนาตัวเองได้ดีมากตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยทีเดียว ปลาพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้กินกันละครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก เอ่อทางพวก คนงานหรือเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้กินส่วนใหญ่จะไปกินพวก ปลาตะเพียน นะฮะปลานิล แล้วก็ปลาช่อนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละ นะครับอยู่ที่ใน แถบนี้ก็จะเป็นปลา ธรรมชาติก็มีแค่นี้เองผมก็ใช้เวลานี่แหละครับตอนนี้ก็วันหนึ่งก็สองครั้งถ้าอยู่ที่นี่นะครับเห็นไหมฮะ วันนี้ก็ ผมจะยืนโยนอาหาร แล้วก็จะยืนดูนะครับว่าเขาขึ้นมากินอาหาร ก็เป็น เป็นอะไรที่มี มีความสุขดีนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เป็นการ หาความสุข ง่ายๆ ด้วยการที่เรียกว่า ด้วยการที่เรียกว่า เห็นปลากิน แล้วเราโยนอาหารให้ปลากิน เป็นความรู้สึกว่าเออเหมือนการ ที่เราเลี้ยง ดูแลสิ่งมีชีวิต เห็นเขาเติบโตเห็นเขาแข็งแรง นะครับเราเห็นก็ตัวโตขึ้นตัวขึ้นนะครับวันนี้ดูนะวันนี้ยังกับยังกับเออเป็นเป็นเป็นฝูง เบิ่มเลยใช่ไหมฮะฝูงเบิ่มเลยที่ที่ที่เขาเอ่อมามากินอาหารกัน นะครับ ก็เอ่ออาหาร เวลาเห็นไหมฮะ เขาเนี่ยขึ้นมากินอาหารกันเป็นเป็นกลุ่ม ก็ดูแล้วก็มีความสุข ดูแล้วรู้สึกว่าเออ เออเห็นน้ำ เห็นปลา เห็นป่า นะครับที่เราปลูกขึ้นมา จากศูนย์ ต้นไม้ทุกต้น มีต้นบางต้นนะครับอย่างกับต้นมะพร้าว หรือต้นปอสาบางต้นเนี่ยอันนี้เอ่อเป็นต้นเก่าหรือต้นมะขาม หรือต้นข่อยที่มันเป็นต้นเดิม นอกนั้นก็เป็นต้นที่เราเห็นมันตั้งแต่ต้นเล็กๆฉะนั้นการที่เราเห็นอะไรตั้งแต่เล็กๆแล้วการที่เราเห็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่ ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กนั้นมันก็มีความสุขดี ที่นี่แดดที่นี่แรงนะครับ ก็อาจจะ ร้อน แรงนิดนึงแต่จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อนนะฮะก็มีความรู้สึกว่ามัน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  ผมก็จะมีผ้าขาวม้าผ้าขาวม้านี่ก็ดีอย่างหนึ่ง ถ้าเวลาเย็น นะครับเวลาเย็นเนี่ยก็ผ้าขาวม้า ห่มตัวอย่างเมื่อกี้ลมแรงๆแต่ถ้ามีแดดก็เนี่ยแหละครับก็อาศัยได้ผ้าขาวม้าปิดหัวหน่อยนึง แล้วก็ ลดความร้อนไปได้นิดนึง ผ้าขาวม้าเรานั้นราคาก็ถูก แล้วเวลาใช้ก็ง่าย จะพกติดตัวไปไหนก็เล็กๆนะครับ อืม ผมก็เลยเดี๋ยวนี้ ของขวัญนั้นผมก็จะทำเป็นผ้ากำม้า นะครับผ้ากำม้านั่นก็เป็นของขวัญประจำปีเลยทีเดียวหรือแม้กับกางเกงนี่แหละครับ กางเกงแพรเนี่ยก็เป็นกางเกงแพรที่ผมใส่มาหลายปีแล้วทีเดียว เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันสะดวกสบาย แล้วก็เป็นของแบบ บ้านๆเรา พื้นพื้นบ้านเรานะครับ อืม นี่แหละครับเป็นชีวิตประจำวัน ที่ผมนั้น เอ่อใช้แบบนี้มาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็แบบนี้แหละครับเป็นชีวิตที่ สบายๆไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก เอ่อทั้งแต่งตัว ทั้งใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วสิ่งที่ผม เอ่อ อยู่ก็คือที่บ้านนี้แหละครับ บ้านนี้นั้นก็ ให้ความสะดวกให้ความสบายเห็นไหมฮะ มองไปที่ไหนก็มีต้นไม้แล้วก็ มีน้ำ มี ปลา มีสัตว์เลี้ยง นะครับร้องอยู่แถวนี้เยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะ พวก มีนกสารพัดชนิดเลยทีเดียว ที่นี่นั้นมีนกเงือกเล็กนะครับ หลายสิบตัววันนี้ผมไม่ทราบหายไปไหนเดี๋ยวดูถ้ามีนกเงือกมาแล้วอาจจะส่งให้ทุกท่านดู นะครับมีเป็ดมี นกมี ไก่ แล้วก็มี ส่วนที่เรียกว่าเป็นนก เอ่ออะไรนะไก่ไก่แจ้นะร้องกันลั่นเพราะว่าการเลี้ยงไก่ในป่านี่ดีครับ ถ้าเกิดว่าเราเราเราเข้าใจนะครับว่า เอ่อ ปวก ในในป่านั้นเยอะมาก ถ้าเราใช้เอ่อเรื่องของวิธีการอย่างกับสร้างบ้านเนี่ยสร้างบ้านเราก็จะมีช่องนะฮะอยู่กลางน้ำ ฉะนั้นปวกก็จะขึ้นน้อย แต่ยังไงยังไงปวกก็ยังบินมาล่ะครับปวกยังบินมา เอ่อซึ่งบ้านเรานั้นก็มี มีมีไฟ ในบ้านนั้นผมจะมี จิ้งจกอยู่เยอะทีเดียวหลายตัวนะครับแล้วก็ไม่ทราบสองวันนี้เห็นรู้สึกจะมีตุ๊กแกด้วย นะครับอยู่เพราะจิ้งจกนะฮะผมอยากจะแนะนำ ว่าใครนั้นมีจิ้งจกนั้นอย่าไปทำร้ายมัน เพราะว่าจิ้งจกนั้นไม่มีมลพิษมลภาวะใดๆทั้งสิ้น แต่จิ้งจกนั้นช่วยเราเก็บ นะครับจิ้งจกนั้นช่วยเราดูแล เอ่อเรื่องของแมลงเล็กๆบางครั้งแมลงต่างๆนั้นเรามองไม่เห็นซะด้วยซ้ำไป จิ้งจกก็สามารถที่จะเข้าไปตามซอกตามมุม ไปเก็บไปกินแมลงเหล่านั้นในบ้านผมนั้นจิ้งจก หลายตัวผมนั้นในอดีตท่านผู้ชมครับว่า ผมนั้นมีงานอดิเรกอยู่อันหนึ่ง คือ งานดูแลดูจิ้งจกนะครับเพราะว่าในแต่ละบานประตูแต่ละบานประตูนั้นในอดีตนั้นก็จะมีจิ้งจก นะฮะประจำตำแหน่งแต่ละตัวแต่ละตัวเขาจะช่วยผมนั้น เก็บกินแมลงที่จะเข้ามาในบ้านเพราะว่าอยู่แถวในป่าแถบนี้นั้นน่ะกลางคืนนั้นแมลงเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นก็เนี่ยเห็น ผมนั้นอากาศแบบนี้ อุณหภูมิแบบนี้ ไม่เป็นหวัดปันหวัดน้อยมาก ผม เป็นหวัดที่นี่นั้นในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานั้น ช่วงหลังๆนี่เป็นหวัดต่ำมาก ผมว่าสักสามปี ต่อหนึ่งครั้งมั้งครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ น่าจะ เรียกว่า ไม่ต้องไปหาหมอเกี่ยวกับเรื่องหวัดเรื่องอะไร นะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ผมอยู่กรุงเทพ ต้องอยู่กรุงเทพนั้นก็จะเป็นหวัดมากฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ พวกเรามาดู เป็นสะพาน เป็นแนว นะครับที่ เอ่อเราทำสะพาน ออกมาจากพื้นดินเพราะว่าเราอยากจะอยู่กลางน้ำ แล้วการที่เราอยู่กลางน้ำออกมาไกลๆอย่างนี้นั้นแมลงน้อย แล้วนี่ก็คือเรื่องราว สำหรับ Facebook Live สำหรับวัน อาทิตย์ แล้วก็หวังว่าทุกท่านคงมีโอกาสได้ดู Facebook ผมนะครับ ทุกๆอาทิตย์ โดยเฉพาะที่เราตกลงกันไว้ก็คือทุกวันศุกร์ ตอนเช้าเวลาในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงเช้าที่ผมทำรายการ ceo vision ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ผมจะ ทำ Facebook Live ให้กับแฟนๆรายการนะครับ ที่อาจจะอยู่ ต่างจังหวัดไม่อยู่ในปริมณฑลซึ่งรับคลื่นของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ไม่ได้ หรือ แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเห็นมีแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศ หลายท่าน นะครับที่ ตอนนี้อาจจะอยู่ในยุโรป หรืออาจจะอยู่ในอเมริกา นะฮะถ้าอยู่ในยุโรปตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางคืน ในอเมริกาก็กลางคืนแล้วนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็น สิ่งที่ ผม ได้มี เรียกว่ารายการเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้เห็นการกินอยู่ว่าเป็นยังไง วันนี้ วีคเอนด์ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุข แล้วก็เราพบกันในคราวหน้าต่อไปโดยเฉพาะวันศุกร์เรามีนัดกันนะครับทุกวันศุกร์ เวลาในประเทศไทย เก้าโมงถึงสิบโมงเช้า